นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัย